กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับเซิร์ฟ MC-SekSin นะครับวันนี้เราจะมาแกล้งคนกันนะครับผมโดยการ ที พี ไปหาคนในผู้เล่นนะครับผมเราจะสุ่มมาหนึ่งคนนะฮะเอาไปคนนี้แล้วกันนะครับ เอาคนนี้ เอ เอฟ เค นะครับนี่ผ่านแล้วเอาเป็นคุณ เอ็กต้าแล้วกันนะครับ นี่ฮะสวัสดีครับสวัสดีครับโดยการให้ของนะครับ เขาคงงงว่าแอดมินมาทำอะไรครับ แหงอุ้ยน่ารักนะครับอันนี้เราแกล้งไม่ลงจริงๆนะครับ ต่อไปเราไปหาคนต่อไปกันนะครับ คนนี้นะฮะมันจะ เอ เอฟ เค นะครับ นี่เรารู้แล้วความที่ดีแอดมิน พูดมาเลยนะครับเราจะขังเขากันนะครับ ขังด้วยคำสั่งนี้นะโอเคครับเราจะขังเขาไว้นะเราจะแช่เขาไว้นะครับ แล้วเราพิมพ์ว่า เราจะพิมพ์ตอบเขานะครับว้าว โดนขังแบบนี้โดนแล้วนะครับเป็นคุณ S X O N J U นะครับผมนะโดนขังนะครับโอ้โหน่าสงสารนะครับผมเดี๋ยวนะครับใครจะให้แอปไปแกล้งใครก็พิมพ์ตอบไปเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปแกล้งให้นะครับผมวันนี้ขอจบก่อนแล้วกันนะครับ